เอาละสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในวันนี้นะครับจะมาทำการสอนการตั้งค่า การอัดหน้าจอนะครับด้วย OBS Studio นั่นเองนะครับผมให้ภาพที่คมชัดไม่แหลกไม่หน่วงไม่กระตุกแบบละเอียดนะครับผมจะมีวิธีการยังไงครับติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ
โอ้โห นั่นน่ะสวยสวยสวย
อย่างแรกนะครับผมเปิด OBS Studio ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมเข้ามาที่ตัว Setting ตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาที่หัวข้อ Output นะครับผม ปรับตั้งนะครับให้เป็นตัว Advanced นะครับเพราะว่า Advanced จะสามารถตั้งค่าได้เยอะกว่าตัว Simple นะครับผมแล้วก็มาที่ตัว Recording นะครับผมพื้นที่จัดเก็บไฟล์นะครับเราสามารถตั้งได้ครับไม่ว่าจะเป็น Drive C หรือ Drive D อันนี้แล้วแต่ผู้ชมเลยนะครับผมส่วน Recording Format นะครับให้เป็น MP4 นะครับถ้าเป็นไฟล์ชนิดอื่นๆนะครับผมผู้ชมจะต้องเสียเวลาในการแปลงไฟล์ให้เป็น MP4 อีกนั่นเองนะครับเพราะว่าโปรแกรมตัดต่ออื่นๆส่วนใหญ่จะรองรับไฟล์ MP4 นะครับผมส่วน Encoder ตัวนี้ครับให้เป็น x264 ครับก็คือจะใช้ CPU ในการประมวลผลนั่นเองนะครับผม Rescale นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 1920 x 1080 ก็คือหน้าจอมาตรฐานของเรานั่นเองนะครับผมส่วน Rate Control นะครับตัวนี้จะเป็น CBR นะครับผม Bitrate นะครับ แนะนำให้อยู่ที่ 10,000 bitrate นั่นเองนะครับผมสามารถตั้งได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ 20,000 30,000 ถึง 50,000 ก็ได้นะครับแต่จะได้คุณภาพไฟล์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมกินพื้นที่เครื่องเราไปอีก ด้วยนะครับผม ส่วน Keyframe ตรงนี้นะครับแนะนำให้เป็น 2 นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับให้ปรับเป็นตัว faster นะครับจะเป็นคุณภาพที่ชัดที่สุดแล้วตอนนี้นะครับแต่แนะนำนะครับผม CPU ต้องแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับถึงจะใช้ตัวนี้ได้ไม่งั้นจะมีอาการกระตุกและหน่วงได้ตามลำดับเลยนะครับผมกด Apply ไปนะครับผมแล้วก็ลองเทสดูนะครับถ้ายังมีอาการกระตุกหรือหน่วงนะครับให้แนะนำลด bitrate ลงมาครับเหลือ 9,000 8,000 หรือ 7,000 ก็ได้นะครับถ้ายังมีอาการอยู่นะครับผมนะฮะให้เปลี่ยนเป็น faster ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น very fast นะครับผมแล้วก็กด apply ลงไปนะว่าส่วนตัวผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับไม่กระตุกไม่แหลกเลยนะครับภาพคมชัดด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ ถ้ายังมีอาการเหมือนเดิมนะครับผมเรามาปรับตั้งค่าใหม่นะครับ ถ้าเราใช้ x264 นะครับอาจจะเป็นCPU เราอาจจะไม่ไหวแล้วนะครับอาจจะกระตุกอะไรพวกนี้ครับแนะนำให้ใช้การ์ดจอก็ได้ครับจะเป็น NVIDIA NVENC H264 New นะครับผมส่วนการตั้งค่า Rescale นะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ1920 x 1080 นั่นเองนะครับ CBR นะครับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผม Bitrate นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 10,000 Bitrate เลยนะครับผม นะฮะส่วน Keyframe นะครับตัวนี้ไม่ได้ตั้งนะครับ Preset นะครับเป็น Max Quality นะครับ Profile จะเป็น High นะครับผม GPU เป็น0 Max Vframe เป็น2นะครับกด Apply ลงไปนะอันนี้ก็จะไม่กระตุกแน่นอนนะครับ จะใช้การ์ดจอในการประมวลผลนะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับที่ชัดที่สุดจะเป็นตัวอย่างแรกที่ผมตั้งค่านะครับผมส่วนที่ผมใช้งานอยู่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้CPU ในการประมวลผลนะครับผมจะเป็นการตั้งค่าตามนี้เลยนะครับอันนี้จะไม่แหลกนะครับผม นะฮะ จะไม่แหลกมากนะครับผมตัวนี้นะครับภาพคมชัดอยู่ครับเอาง่ายๆคมชัดกว่าตัวการ์ดจอในการประมวลผลนะครับผม ถ้าจะตั้งตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองไปเทสดูนะครับผมเดี๋ยวลองไปดู ที่ผมอัดจากตัวนี้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับผม See you again ทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับ